จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมแต่งตัวเป็นผีแล้วไปแกล้งคนใน lifetogether แต่มันไม่ใช่แค่นั้นครับ เพื่อความหลอนผมจะทำการซื้อ game pass ราคาเกือบ 1,500 Robux เพื่อหายตัวได้ไปแกล้งคนกันครับ สวัสดีครับทุกคน และตอนนี้เราอยู่กันในเกม lifetogether นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาแกล้งคนในนี้กัน แล้วดูซิว่าเมื่อเขาโดนผีหลอกแล้วเขาจะมีปฏิกิริยากันยังไงบ้าง ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องไปให้ไกลจากที่นี่ก่อนนะครับ เพื่อจะไม่ให้มีใครรู้ ทุกคนและตอนนี้ผมก็ได้มาแอบอยู่ที่ต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ เพื่อจะแปลงร่าง ทุกคนผมได้แต่งตัวไว้แล้วนะครับ และชุดที่ผมจะใส่ก็คือ โอ้ my god ทุกคน แบบผีปลาหมึกอะ Jesus มันเหมือนไอ้นี่ปะใน My Little Mermaid นะทุกคนผมไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไร นี่นี่นี่ใช่ใช่ทุกคน เธอชื่อว่าเออร์ซูล่านะครับ แต่ตัวของผมจะเป็นตัวแบบเออร์ซูล่าเวอร์ชัน My Big Mermaid นะทุกคนก็คือเออร์ซูล่าแบบตากแดดตัวดำ แล้วก็ถึงเวลาอันสมควรนะครับ ทุกคน Life Pay Invisible Mode Oh my god ถ้าเกิดเราซื้ออันนี้เราจะสามารถหายตัวได้นะครับ ซึ่งราคามันเกือบ 1,500 Robux นะครับ แต่เพื่อที่จะได้แกล้งคนซื้อเลย วิตอนนี้เราใช้ได้วะวิ Oh my god Jesus คราวนี้เขาจะมองไม่เห็นผมใช่ปะ Oh my god ทุกคนดูตอนนี้ครับ เขากำลัง roleplay กันอย่างเมามัน What you want to be my boyfriend Online dating ทุกคน คุณผู้หญิงคนนี้เขายืนทำอะไรตรงนี้ไม่รู้ มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าผมปิดโหมดล่องหนเด้อ <laughs> ผีหลอกเหมือนเขาจะไม่อยู่นะครับ อุ้ย เดี๋ยวเขามีเด็กด้วย อุ้ยมีเด็กข้างใน อุ้ยเขาเห็นผมเหรอ ไม่หรอก คิดไปเอง อุ้ยทุกคน มีคนแก้ผ้าอยู่ข้างบน อุ้ยเขาเล่นเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูก เขาก็สุขสันต์ทุกคน อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทอม baby kiss อะไรวะ เดี๋ยวมึงทำอะไรกัน ฮัลโหล ทุกคนมันกำลังจะทิมกันนะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยไปแล้ว เรียบร้อย อุ้ยไปไหนกันอ่ะ อุ้ยนี่รถใครอ่ะ เฮ้ยผมขโมยรถอุ้ยไปแล้ว อ้าวอ้าวงงงงเฮ้ยอยู่ดีรถหายรถวิ่งไปไหน เอางงงง เฮ้ยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเห็นผมมันเห็นผมที่ขับรถมา เฮ้ยเดี๋ยวมันเห็นผมเหรอ ใช่เปล่า มันเฮ่ใส่ผมอะ เฮ้ยมันไม่เห็นทุกคนยิงมั่ว เฮ้ยคุณผู้หญิงคนนี้เขาทำอะไรเขาเลี้ยงลูกทุกคนทุกคนผู้หญิงเขาเลี้ยงลูกอยู่ผู้หญิงมีคนมาครับออกมาดูเร็ว วิ่งเขา <laughs> ปิดม่านหนีผมเลยทุกคนเอาแล้วผีหลอกเอาแล้วผีหลอก
2,000 years later.
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้คุณผู้หญิงคนนี้นี่อุ้ยเขาพาลูกเขามาเที่ยวทุกคนเรียบร้อยผมได้เวลาลักพาตัวเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องหาของที่มันสามารถลักพาตัวเด็กได้ นี่ <laughs> ไปเลย <laughs> ลักพาตัวเด็กทุกคนเฮ้ยคุณแม่ก็เดินตามมาแม่ก็เดินตามมาทุกคนผมต้องสะกดรอยตามเขาสองแม่ลูกคนนี้อะไรคุณผู้หญิงคุณคิดไปเอง มันไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ <laughs> ที่นี่มีผีเหรอไม่ใช่ คุณคิดไปเองคุณผู้หญิงเดี๋ยวเขาเห็นผมเหรอ เฮ้ยไม่เห็นทำไมชอบทำเป็นเห็นกันวะ Please sleep ไม่ใช่เราไม่ใช่ผีหรอกเขาเห็นชื่อบนหัวผมวะ ไม่บอกนะว่ามันเห็นชื่ออะ <laughs> ไม่ไป ผีตัวนี้ดื้อมากบอกเลยอ้าวไปแล้วเห็นไหม จริงด้วยทุกคนเขาเห็นชื่อผมเอาแล้วตอนนี้คุณไม่เห็นผมแล้วคุณผู้หญิง ดูสิ ฮ่านี่คือผี101ไปนอนเร็วลูกเอาแล้ว ไฟปิดเปิดเอง เอาแล้วคุณผู้หญิง เอาแล้วไฟปิดเปิดเองเดี๋ยวคุณผู้หญิง ไม่สนใจกูหน่อยเหรอเอาแล้วเอาแล้วผีหลอกผีหลอก <laughs> เดี๋ยว มึงนอนหลับได้ไงฮัลโหล เดี๋ยวเขานอนแล้วเขาไม่สนใจผมเลยวะ อย่างนี้ผมต้องเชลฟี่ถ่ายส่งเขาหน่อยละ โอเคโอเคคุณผู้หญิงอยู่ไหนวะ เฮ้ยปิดประตูใส่ทำไม <laughs> สวีตี้อยู่ไหนวะนี่ปะ เรียบร้อยผมส่งรูปให้เขาแล้วทุกคนอุ้ยเขาเปิดดูเห็นไหมเขาเปิดดู คุณผู้หญิงมีผีอยู่ในบ้านคุณนะนี่ไงผี101เปิดหมดทุกอย่าง <laughs> อ่า <laughs> ไม่มีค้อนมีค้อนคุณผู้หญิงผี อุ้ย <laughs> เด้งเลยหยุดนะนายกำลังจะให้ฉันฝันร้ายอะไรคุณผู้หญิงคุณคิดไปเองฉันกำลังจะร้องไห้โอ้ my god คุณแกล้งเขาจนเขาจะร้องไห้ทุกคนโอเคโอเคปิดไฟให้ คุณผู้หญิง หนึ่ง สองฮึด <laughs> เอ้าเห็นไหมนี่อุ้ยผีอำแล้วนี่ ฮึด ฮึด <laughs> ทุกคน เธอร้องไห้ทุกคน Please stop ผมนี่มันสาระช่วยจริงๆ ฉันกำลังจะฝันร้าย หยุดเถอะนะ หยุดนะ <laughs> เขาร้องแล้วทุกคนเด็กก็บอกว่าแม่จ๋าเป็นไรแม่จ๋าอุ้ยอุ้ยเธอหนี เธอหนีแล้วทุกคน ผู้หญิงตอนนี้มันตอนกลางคืนแล้วนะ คุณจะไปไหนเหรอ <laughs> บ้านเราโดนผีสิง ทุกคนคุณผู้หญิงก็บอกว่าบ้านเราโดนผีสิง ทุกคนครับ ตอนนี้ได้เวลาหาเหยื่อรายใหม่แล้ว หลังจากที่ผมแกล้งคุณผู้หญิงมาอย่างยาวนานนะครับ ใครจะส่ง snap ใหม่วะ What ข้อความหาฉันถ้าเกิดว่านายอยากให้ฉันเป็น mate น่ะ อะไรวะนี่ เดี๋ยว <laughs> มันส่งไอ้ snap มาหาผมทุกคนไอ้คุณผู้หญิงคนนั้นที่ผมแกล้ง เขาบอกว่าช่วยด้วยฉันเห็นผีในบ้านของฉันน่ะ แล้วก็ในโลกความจริงด้วย ฉันอายุแค่10เอง แต่มันก็ทำให้ฉันฝันร้ายมากเลย คืนนี้ฉันต้องนอนฝันร้ายแน่ๆ ทุกคน <laughs> คุณผู้หญิงคนนั้นเขาฝันร้ายทุกคน ผมไปแกล้งเธอ
2,000 years later.
อุ้ยเขามีโรงหนังเป็นของตัวเองด้วย ไม่ก็นี่เขาจะดูหนังทุกคน คุณผู้ชายถ้าคุณจะดูหนังคุณต้องปิดไฟนะ เพื่อความสมจริงอ่ะเอางง เอาไฟปิดได้ไงวะ ฮัลโหล อุ้ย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 โอ้ my god คุณผู้หญิงเขามีคฤหาสน์เป็นของตัวเอง เขาด้วยเขาด้วยเขาด้วยโอ้ยโต๊ะทำงานยังหรู ถ่ายรูปส่งหน่อย ถ่ายรูปส่งหน่อย เช็คอินหน่อย เช็คอิน แกตาย you dead ส่งให้เขาเราต้องส่งให้เธอ Pixie Girl คนไหนวะ ทุกคน เธอได้รับ Snapchat จากผมแล้ว เอาผีหลอกแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วคุณผู้หญิง <laughs> เธอโดนผีหลอก ไม่ อย่าปิดสิ เปิดไว้ เปิด ถ้าปิดทำไม เดี๋ยวเปิดน้ำให้ ไม่เป็นไร ผมเป็นผีที่ดี ผี101 เปิดทุกอย่าง คุณผู้หญิงข้างหลังคุณ ปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน คุณผู้หญิงข้างหลังคุณ
เขากลัว กลัวมึงจนสลบ แล้วถ้ากูหลอกมึงบ้างล่ะ ได้ ฮะมึงก็กลัวเหมือนกูอะแหละ
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เธอตกใจทุกคน <laughs> เด้งเลย เอาแล้ว เอาแล้ว บ้านนี้อยู่ไม่ได้แล้ว คุณผู้หญิง โอเคครับทุกคน และนี่คือการแกล้งคนใน lifetogether part แรกนะครับ แน่นอนครับว่าเดี๋ยวจะมี part หน้าด้วย แล้วผมจะแต่งตัวเป็นอะไรอย่างอื่นใหม่ๆด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub ให้ผมด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าจ้า bye